ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พอดมูฮะ
ค่ะวันนี้พี่พจน์อานนท์ไม่มาเป็นน้องเจิ้นมานะคะพี่พจน์มันก็ถ่ายละครถ่ายหนัง
ครับผม เออถ่ายหนัง
เรื่องวัยเป้ง
ไวเป้งใช่ได้ข่าวว่า
โอ้โหวัยเป้งสอง
ฉากอลังการมากพี่ก้อง
ก็เลยมาไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนถึงดึกตอนอะไรเงี้ยแล้วแกก็เสียงไม่มี
แบบ ใช่รอบเมื่อวันก่อนแกมาแล้วเสียงแกไม่ไม่ค่อยดีใช่ครับ
หายใช่ วันนี้น้องเจิ้นเอาอะไรมาให้กินครับวันนี้
บอกเลยครับวันนี้คุณผู้ชมครับผมพาสุดยอดของครัวซองต์มาให้คุณผู้ชมนะครับได้ทานกันนะครับกับร้านกังสดาลนั่นเองครับที่อัมพวาพี่ก้องเคยได้ยินไหมร้านที่ดังมากเลยนะ
อ่า อ่าเคยได้ยินสิเพราะว่าอัมพวาคนชอบไปกัน
ใช่ฮะ
ไปถึงปุ๊บนะคะเที่ยวต่างๆนานาแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟกินครัวซองต์ก็ที่ร้านนี้เลยชื่อร้านกังสดาลอยู่ตรงไหนคะ
ครับผม
อยู่
เอาแนะนำเชฟก่อนเชฟปันกับคุณ
เออ เชฟปันคุณนิ่ม
สวัสดีค่
นิ่ม
สวัสดี
ะ
สามี
สวัสดี
ครับ
ภรรยา
ครับสวัสดี
สวัสดี
กัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เชเชฟปันเป็นเชฟ
ครับผม
จบที่ไหนอะ
จบที่เลอกอร์ดองเบอร์มาครับ
อ๋อแล้วคุณเอกด้านอะไรเอกด้านครัวซองต์
อ๋อ
เอกด้านขนมหวานแต่ไม่ได้เอกด้านครัวซองต์ครับ
อ๋อเอกขนมหวาน
ครับ
ค่ะ
เออแล้วเปิดมาร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงซอยวัดช่องลมครับผมอยู่บ้านปลกใกล้ๆหลวงปู่ทวด
ทางไปตลาดน้ำค่ะ
อ๋
อยู่ใกล้ๆหลวงปู่ทวด
ก่อนถึง ใช่
อ
ใกล้ตลาดน้ำแล้วบรรยากาศดีไหม
ค่ะใช่ เออจะเป็นสวนมะพร้าวค่ะ
หุย
อ๋อเหรอ
เราเราสร้างร้านเอ่อครอบอยู่บนสวนมะพร้าวเดิมที่เรามีเลยแล้วก็
อ๋
โอ้
อยู่กับธรรมชาติแบบล้วนๆเลยค่ะเราไม่ได้ตกแต่งแบบประดิษฐ์อะไรมากตรงนี้
อ อ๋อ
เปิดทุกวันไหม
เหมือน
เปิดทุกวันค่ะสิบโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นคอนเซปต์แล้วคอนเซปต์ก็คืออะ
โอ้
Cafe Under Coconut Tree นั่นเอง
ใช่
อื
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วแล้วกังกังสดานคืออะไรฮะ
ม
กังสดาลในที่มาคือถ้าดูจากรูปนะคะมันก็จะเหมือนระฆังกังสดาล
อืม
คือมันเป็นระฆังในสมัยโบราณที่ใช่ระฆังทองเหลืองทรงพระจันทร์เสี้ยว
อย่างงี้ทรงอย่างงี้ ทรงยาวๆอย่างงี้เออ
อ๋อ
ซึ่งทางเชฟเนี่ยเขาชอบชื่อนี้เพราะว่าเราหาชื่อเยอะมากแต่ว่าชื่อนี้มันสื่อถึงความเป็นไทยค่ะ
อืม
ที่ยังหมายถึงครัวซองต์ด้วยก็คือพระจันทร์
ครับ อ๋
ทรงเป็นไง
เสี้ยว
คือ
ก็
อ
ทรงมันเป็นอย่างเงี้ยคุณไหมทรงมันเป็นอย่างงี้กังสดาลอ่ะเจ๊ไม่จัก
เลยใช้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมระฆังกลมๆใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นโค้งๆอย่างงี้อ่
ทองเหลืองใช่ค่ะแล้วก็
อ๋
า
จะเออ
อหุยบรรยากาศน่านั่งเลยพี่ก้อง
อ๋อนี่ร้านคุณ ร้านคุณใหญ่นะเนี่ย
ค่ะ ก็เราต่อเติมหลังจากที่เอ่อหลังจากเปิดหลังจากโควิดก็เพิ่มชั้นสองขึ้นไปมีห้องแอร์ค่ะ
ครับอ๋อ
แล้วก็มีที่นั่งในสวนตอนที่ช่วงโควิดก็นั่งในสวนกัน
หุยน่านั่งมากเลยอ่ะ
แต่คุณเปิดแค่หกโมงเย็นเอง
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเขาต้องการพักผ่อน
ใช่
นะ
<laughs>
สิบโมงถึงหกโมงเย็น
เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวยุงกัด
เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวยุงกัดใช่ไหมแต่บรรยากาศน่านั่งเลย
อ่าเดี๋ยวยุงกัดนะ
แต่อนาคตไม่แน่ค่ะอนาคต
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหมพี่ก้องเสาร์อาทิตย์ไปไหมไปกับผม
เสาร์อาทิตย์หน้าไปเนาะ
ไปกับผมสองคน
ต้องไปมีมูลเนาะกลางคืนเนาะเออเออ
ใช่ฮันนีมูนเนาะได้ได้ได้เลยได้เลยนะ
เชิญเลยค่ะยินดีค่ะ
ถามหน่อยเชฟปันเชฟปันเรียนมาจากกอร์ดองเบอร์เนี่ยนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออแล้วตอนเรียนนะทำไมถึงเลิกเรียนเชฟอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเอ่อเคยทำงานสายออฟฟิศมาครับแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเริ่มอยากจะทำอะไรอย่างอื่นบ้างก็เลยื
อ ม
ที่บ้านเนี่ยกำลังทำรีสอร์ทอยู่ ก็เลยลาออกมาทำรีสอร์ทได้สักพักหนึ่ง
อ๋อ
เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอาหารไม่เป็นเลยทำให้ลูกค้าเพิ่มดีกว่าก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่เลอกอร์ดองเบอร์เนี่ยแหละครับ
อืม
ครับอุ้ยแล้วก็พี่ก้องไม่ธรรมดานะดีกรีนะเป็นเอาไปแข่งด้วยเวทีระดับโลกที่ฝรั่งเศสมาแล้ว
โอ้โห อืม ใช่ไหม
คือเขาเป็นเป็นสูตรครัวซองเนี่ยที่ได้ไปเรียนรู้จากเชฟฝรั่งเศสคนนี้ครับคือเขา
อืม
อืม
เอาสูตรนี้ไปแข่ง
อ๋อ
โอ
แล้วเราได้ร่วม
อ๋อ
้
ค่ะ
พัฒนากับเขาตอนนั้น
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เขาบอกครัวซองคุณทำเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ จริงๆก็อาจจะเกินด้วยซ้ำครับแต่ก็
มันทำไมนานขนาดนั้นคุณ
เพราะว่า
อุ้ยพี่ก้องดูสิ
มันไม่เน่ากันเหรอ
ไม่นะมันต้องบ่มมันต้องบ่ม
<laughs> เราหมักหลายรอบครับ
ใช่
โอ
ผม
้
คือเราใช้ยีสต์ที่ทำเองด้วยแล้วก็ขั้นตอนลองเล่าขั้นตอนให้ฟัง
อ๋อ
โอเคครับก็คือขั้นตอนวันแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากยีสต์ธรรมชาติก่อนที่เราเพิ่มขึ้นมาหนึ่งวัน
คร่าวๆเลย
อืม
ครับ
นะครับวันที่สองเนี่ยเอายีสต์ตัวนี้มาผสมกับแป้งตีเข้าด้วยกันแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นอีกหนึ่งคืน
ฮะ
นะครับวันที่สามเนี่ยก็คือจะเอาเข้ามาเข้าเข้ากับเนยมารีดเข้าเนยืเพื่อให้เป็นชั้นแล้วเราก็จะพักในตู้เย็นอีกหนึ่งคืนแล้ววันที่สี่เราถึงนำมา
อ ม
โอ้กว่าจะกินได้
ปั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือมันเพื่อที่แบบ
ฮะ
ปั้นแล้วก็
ให้
พักอีกหนึ่งคืนแล้วถ้าค่อยอบวันที่ทุกจะขาย
ดีไม่เจ็ดวันเผาเลยเนาะ
ห้าพอค่ะห้า
<laughs> อบอบอบห้าวันอบ
ห้าวันห้าวันครับ
ห้าวันอบห้าวันอบ
ห้าวันอ่าแล้วคุณบอกเขาบอกคุณเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมารวมด้วยคือยัง
ใช่
ค่ะ
ไง
ครับ
ใช่ใช่
ไหนคุณเล่าสิ
อ่ายกตัวอย่างอันนี้เลยครับ อันนี้เป็นครัวซอง
ไหน
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวจากอัมพวา
อ๋อ
ชิ้นอะไรคุณ
ซึ่ง ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
โอ้ไม่แพงนะเพราะคุณหมักตั้ง
ห้าวัน
ค่ะใช่
เจ็ดสิบสองชั่วโมงอะเนาะ
พี่ก้องห้าวันทำ
ใช่
ห้าวัน
ห้าวัน
ซึ่งเราเอาตัวครัวซองคลาสสิกเราเนี่ยมาใส่ไส้ที่เป็นมะพร้าวเนี่ยเราเอามาจากมะพร้าวท้องถิ่น
อืม
น้ำตาลมะพร้าวก็เป็นวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นค่ะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้คือ support
หั่นที่หั่นมาหั่นคุณลองกินเลย
ธุรกิจชุมชนทั้งหมดเลย
ได้เลย
ครับ
นี่ลองกินเลย
ครับ น
เดี๋ยวเชฟปันหั่นไปี่กินอู้ชิ้นใหญ่ไปไหมคะคุณ
ได้
เอาเอาคำเล็กๆก็ได้
ปากไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคุณเชฟปัน
อ๋อ
ใจเย็นๆนะคะ
อ่า บอกเลยนะคุณผู้ชมนะทางร้านคือมีหลากหลายเมนูคือ
เอาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เมนูเนี่ยคือเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
นี่ครับผม
เออใช่ค่ะตัวคลาสสิก
ครัวซองอุ้ย
แล้ว
ค่ะเจ็ดสิบบาท
ราคาดีมาก
ไส้ในมีด้วยนะคะ
มีไส้แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวค่ะ
ไส้ในคืออะไรเชฟไปขา
เป็นไส้ครีมมะพร้าว
เป็นไส้ครีมมะพร้าว
นี่ไงให้ดูนี่ค่ะ
เนื้อมะพร้าว
อ๋อครีมมะพร้าว
เป็นไส้ครีมมะพร้าวนะคะ
ครับแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วย
อุ้ยรสเนาะ
ค่ะ
มะพร้าวข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนคั่วมะพร้าวเองก็มันเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อุ้ยดีนะ
อุ้ย ดีไหมพี่ก้อง
ไม่หวานมาก
ลอง
ค่ะใช่
คุณก็ลองกินดิ
ชิมไหมครับ
ใช่ลองชิมเลยค่ะ
ได้ฮะ
ดีไม่หวานมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
รสชาติอุ้ย
ได้เลยฮะ พี่ก้อง
ไส้รสเนาะ
พี่ก้องคุณผู้ชมบอกว่าอยากทาน
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
อยากทาน เบอร์บอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากทานนะครับสามารถโทรไปสั่งได้นะครับที่เบอร์
ค่ะเบอร์โทร
ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม สอง แปด แปด ศูนย์อีกหนึ่งรอบนะฮะ
อืม
ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม สองแปดแปด
อร่อย
ขอบคุณครับ
ศูนย์
ขอขอนี่
นะฮะหรือว่าสแกน
ได้เลยครับผม
คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ add ไลน์หรือว่าช่องทางการติดต่อได้เลยนะใครจะไปที่ร้านหรือว่าจะ
แล้ว แล้ว เอาไส้ไหมครับ
สอบถามสอบเถิมได้หมดเลยเนาะ
นี่เลย
ได้ค่ะ
หรือว่าถ้าสั่งเป็นเอาไปเลี้ยงงานเลี้ยงก็ได้
ได้ค่ะมี
ได้หมดเลยเนาะ
ได้
บริการ
หรือว่าโทรไปสั่งเนี่ยคือราคาดีมากจริงนะราคาแบบเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทเองแล้วคุณทำห้าวัน
ใช่
อ่ะ
ทำห้าวัน
ต่ออย่างอื่นเยอะเกิน
<laughs> เยอะ
ต่อไปอะไรเด็ดอีก
อ่า
ตัวนี้ตัวเด็ดค่ะที่
ลิ้น
อะไรอ่ะ
แฟนๆชอบมากคือไส้ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่
อันนี้เหรอ
จริงๆอะทำขึ้นมาเอาจริงๆคือทำเล่นๆช่วงแรกค่ะแต่กลายเป็นว่าพอยกเลิกขายลูกค้า
เดี๋ยวมากินดิ
ทวงใหญ่เลยค่ะ
ลูกค้า complain เลย
นี่
ใช่
อย่ายกเลิก
แป้งแป้งเขายังอร่อยเลยแป้งเขาว่าคุณ
ก็เลยทุกวันนี้เลยอยู่มาตั้งแต่เปิดร้าน
มัน
เจิ้น
มันอร่อยมากอ่ะ
อืม
คุณผู้ชม ผมเลยชอบทานครัวซองมาก
อ๋อ
อืม
นี่ให้
โอ้เลยนี้ดี
โอ
ดูให้ดูให้ดูนี่นะ
มากจริง
้
เป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
อันนี้เลยนะพี่ก้องลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ค่ะมีเนื้อลิ้นจี่ด้วยค่ะ
มีเนื้อลิ้นจี่ด้วย
ใช่ครับมีเนื้อลิ้นจี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
นี่คุณดูนะนี่เป็นแบบนี้ค่ะไส้ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ
ด้วย
อืม
นี่
อุ๊ยอันนี้ถามหน่อยสิถ้าซื้อไปอ่ะเนี่ยเออสามารถเก็บได้กี่วันครับ
ค่ะ เออถ้ามีไส้นี่เก็บในตู้เย็นได้ห้าวันค่ะถ้าเราจะเก็บนานเรา freeze ได้เลยเป็นเดือน
อ๋อฟรีได้เลยเป็นเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาคลายเย็นแล้วอุ่นร้อนทานได้เลยค่ะ
อืม
เขาบอกมีส่งกรุงเทพไหมนะ
อุ่นด้วยเตาอบ
คือ
มีค่ะมีค่ะ
คือเดลิเวอรี่มีส่งกรุงเทพด้วยใช่ไหม
ทุกวันศุกร์เราจะนำจัดส่งที่กรุงเทพค่ะก็ติดต่อไลน์เข้ามา
อ๋อ
คุณนิ่ม
ทักถามได้เลย
ลิ้นจี่คุณดีมากมันกลิ่นไม่ได้แบบอยู่ในปากในจมูกเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงเหรอพี่ก้อง
หอมฟุ้งใช่ไหมคะ
อืมหอมฟุ้งเลยนี่ยังไงต้องอย่างนั้นนะ
นี่คุณผู้ชม
ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะนี่ทำเหมือนกันทุกวันค่ะทุกเช้าสดใหม่ทุกวัน
อืม
โอ้โห
นี่บอกคุณนะแล้วอย่างนี้อยากรู้ว่าเวลาที่เก็บไว้แล้วเดี๋ยวกี่นาที เก็บไว้แล้วเนี่ยเราจะออกมากินเนี่ยทำยังไงถึงเหมือนเดิม
เอ่อถ้าเราอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราก็ข้างกล่องจะมีวิธีนะคะคือจะใช้เตาอบหรือจะใช้หม้ออบ
ครับ
มีเนื้อลิ้นจี่ด้วย
ทอดไร้น้ำมันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะสักสามนาทีหลังจากนั้นก็คลายเย็นเบาๆแล้วก็ทานได้ค่ะมันจะ
อืมอร่อยมากเลย
เอาใหม่
อืม
มีความกรอบกลับมา
ที่คือ ตู้ในเตา
เอาออกจากเราเก็บในตู้เย็นใช่ไหมคะถ้าเรากลับบ้านเก็บในตู้เย็นเสร็จพอตอนเช้าเราอยากทานเราก็เปิดเตาอบเอาเข้าไปไฟร้อยห้าสิบอบสัก
อืม
สามสี่ นาทีแต่ถ้าออกจากตู้เย็นเอาบวกเพิ่มอีกสักหน่อยเป็นสักหกนาทีเจ็ดนาที
แต่อย่าแรงกว่านี้นะเดี๋ยวไหม้
ครับ
เดี๋ยวไหม้ใช่
เนาะ
ครับ
ไหม้นะ
ค่ะหน้ามันจะไหม้
หรือว่าบ้านใครที่ไม่มีเตาอบก็หม้อหม้ออบลมร้อนได้เลย
ใช่ค่ะ
ก้องซดพชร์มู เชฟปานอะไรอีกละมา
ครับ
present เลยที่เหลืออีกสองอันนั่นคืออะไร
นี่เลยครับ อันนั้นเป็นช็อกโกแลตกับลิกับยูส้มยูสุครับผม
อ๋ออันนี้คือส้มยูสุเหรอ
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
และข้างบนคืออะไรครับสีดำ
ข้างบนเป็นเมอแรงครับเมอแรง
เมอแรง charcoal
อ๋อ
charcoal
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงหลังจากหั่นแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อมือแรงชาโค เฮ้ย
มีไส้
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ให้ดูเลยที่แบบนี้ค่ะหั่นแบบนี้นะคะ
ข้างในใช่ค่ะจะเปรี้ยวแล้วก็ข้างบนตัดหวานค่ะ
อันนี้จานนี้ชิ้นนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ไม่แพงเลยเพราะว่าของ
โอ้
ค่ะ
เขาดีมากอ่ะต่อไปต่อไปค่ะ
ต่อมา
ครับผม
เป็นคาวบ้างอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้อะไร
อ๋อ
อันนี้อะไรฮะ
อ่า อันนี้เลย
สองตัวนี้จะเป็นกลีบลำดวนกับลอดช่องค่ะเป็นตัวใหม่ที่เราออกมาช่วงสงกรานต์ยังคงคอนเซปต์แบบไทยประยุกต์ของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อก็คือกีบลำดวนกับลอดช่อง
ใช่ค่ะ
มีไส้ไหม
อุ้ยสีสัน
มีไส้ข้าง
มีค่ะกลีบ
แหวะให้ดูหน่อย
ในครับ
ลำดวนนี่คือทำทำเองตั้งแต่แบบทุก
ให้ดูหน่อย
นี
ขั้นตอนเลย
อื
วู
่
้
ม
นี่
แล้วก็อบควันเทียนด้วย
ใช่
ค่ะมันจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ
อ๋อ
ควันเทียน
อันนี้อันนี้หอมมากเลยนะครับ
จริงเหรอฮะ
ค่ะใช่
อืม
จริง
ค่ะ
จริงเหรอฮะพี่ก้องผมพูด
ครับผม
อ่ะให้เจ้าลองกินดู
อะไรจริงฮะ ได้เลยคุณผู้ชมใครอยากทานกรุงเทพมีส่งนะฮะทุกวันศุกร์นะฮะ
นี่
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นเบอร์โทรเนี้ยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม สอง แปด แปด ศูนย์ ใครที่เป็นสายครัวซองผมบอกเลยนะว่าอันนี้คือแบบฟินมากจริงๆแล้วก็
เออ เออ
สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์ถ้าช่องฟิตเป็นเดือนเลยเอาแค่มาเวฟแบบง่ายๆเลยเนาะแล้ว
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ใครบ้านใครมีหม้ออบลมร้อนก็คือแค่หม้ออบลมร้อนติ้งทานได้เลยนะฮะคือมันดีมากจริงๆอ่ะ
เฮ้ย มีกลิ่นควันเทียนจริง
ค่ะ
มีกลิ่นควันเทียนเลย
อื้อหือ
อบควันเทียนอย่าง
คุณผู้ชม
เก่งมาก
จริงจัง
พี่ก้อง
โอ๊ย แปลกก็เก่งอร่อย
ขอบคุณคุณปั้นมากจริงนะคุณ
ค่ะ
เออ
จริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
อร่อย
คุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
เก่ง
ทำอร่อยมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณทำอร่อยมาก
ต่อไปเป็นอะไร
ค่ะ อ่ะต่อไปอันนั้นฉู่ฉี่กุ้งค่ะอันนี้
อันนั้น ชูชีกุ้ง
อืม
เป็นเมนูที่เขาเอ่อรังสรรค์กับเชฟในเอิ่มที่กองนองเบลอเนาะก็คือ
ครับ อืม
อืม
เขาอยากจะเหมือนมีคือเชฟปันเนี่ยไปเรียนอาหารไทยด้วยก็เลยเหมือนมีรายการว่าประยุกต์ครัวซองกับอาหารไทยยัง
ใช้ความเป็น
อืม
ไงตัวนี้จะเป็นอยู่ใน magazine ของ เอิ่มชื่ออะไรนะ Gourmet and
กัวเม่แอนด์กูซี น
อื
Cuisine ค่ะ
อ๋อ
มด้านนี้อันนี้อันนี้
ตอนนั้นจะเป็นแฮมชีสตัวที่ขายดีที่สุดค่ะอาหารคาวที่ขายดีที่สุดในร้าน
อันนั้นเป็นครัวซองแฮมชีส
นี่เหรอฮะ
ใช่
ใช่
อ่ะลองกันสิ
ค่ะเป็น best seller ก็คือของเราเนี่ย
อ่า
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้เท่าไหร่
แฮมชีส อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบค่ะจะเสิร์ฟพร้อมสลัด
ถูกมาก
อุ้ย
คือแฮมชีสปกติเอ่อถ้าบางที่เขาก็จะทำเลยแต่ว่าของเราจะทำจานต่อจานเลยค่ะก็จะมีชีสสามชนิดรวมกันนะคะ
อืม ครับ
มีเอ่อกรูแยร์เอมเมนทัลแล้วก็อะไรนะอีกอันนึงเอ่อมอสซาเรลล่าค่ะแล้วก็
ครับ
คุณผู้ชม
จะมีความหอม
อย่าบอกอย่างที่บอกไปถ้าใครโทรไปตอนนี้แล้วก็ไม่มีคนรับเดี๋ยวมีคนโทรกลับนะคุณผู้ชมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือทุกวันศุกร์สามารถซื้อตุนได้กินทั้งอาทิตย์ผมบอกเลยนะดีมากจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูตัวเนื้อแฮมชีสก่อนนี่แฮมชีส
ค่ะ
ฮะ
นี่นะแล้วทีนี้เวลากินนะ
ข้างบนความพิเศษคือซอส honey mustard ค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชม
ก็จะเป็นซอสที่เชฟเอ่อคิดขึ้นมา
นี่ฮะ
อืม
อืม
กินยังหล่อเลยนะคะ
อืม
อร่อยเนาะมันเป็นอาหารคาวเนาะ
ข้าวครับ
อืม
บอกเลยคุณผู้ชมดีมาก
มันเมนูมันอร่อยจริงๆอืมอันนี้ดี
ค่ะ
นะแล้วที่เป็นแผ่นแบบนี้คืออะไรฮะ
อ๋อนั่นนี่เป็นตัวใหม่ค่ะกับครัวซองแบนก็คือครัวซองคลาสสิกของเราแล้วก็มาทำเป็นแบนๆมันจะมีความแบบ
อืม
ล้ำลึกของรสชาติแล้วก็มีอมหวานอยู่ด้านนอกค่ะ
อืม
แล้วก็มีเคลือบเป็นรสชาติต่างๆสี่รสชาติช็อกโกแลต hazelnut สตรอเบอรี่แล้วก็มัทฉะ
ครับผม
ไม่ได้แค่นั้นนะยังมีอื่นมีนี่อีก
ค่ะ
นี่อะไรฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวตังหน้าตั้งครับ
อันนั้นข้าวตังหน้าตั้งค่ะเพิ่งออกมาเป็นซีรีส์ของอาหารไทยค่ะ
อื
โอ้ยมีอาหารไทยด้วย
ม
ใช่มีอาหารไทยด้วยอาหารฝรั่งด้วยค่ะ
บอกเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครอดใจรอทุกวันศุกร์ไม่ได้ต้องไปเลยฮะที่ร้านเลยร้านอยู่ตรงไหนนะฮะขออีกรอบนึง
เดินทางไป อยู่ในซอยข้างวัดช่องลมค่ะทางที่มุ่งหน้าไปทางตลาดน้ำค่ะก็
อ๋อ
เข้าซอยไปประมาณหนึ่งกิโลเลี้ยวซ้ายค่ะร้านจะอยู่ขวามือ
หู พี่ก้อง
อะไร
เพลงพี่ก้องย้ำปกติพี่ก้องไม่ย้ำแต่แต่ว่าอร่อยจริง
สองนะสอง
สอง
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าอร่อยมากจริงๆอร่อยมากจริงวันนี้พูดว่าอร่อยได้สิ้นเปลืองมากเพราะมันอร่อยมากจริง
ค่ะ
อืม
นะฮะสนใจโทรไปที่เบอร์
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม สอง แปด แปด ศูนย์ นะฮะ
แล้วมาต่ออันนี้นะฮะ
ครับ
หมู
เอาดูอะไรอ่ะ
อันนี้หมูสะเต๊ะครับ
สะเต๊ะค่ะ
อืม
ของเราก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะใช้เนื้อหมูเนี่ยจะนุ่มนะคะแล้วเราก็ใช้กระบวนการที่แบบเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้สุกด้วยอุณหภูมิต่ำค่ะ
เอาคุณเจิ้ม
อ๋อ
ก็จะมีความเนื้อสีชมพูอยู่แล้วก็นุ่มฉ่ำค่ะ
ทำให้สุกด้วยอุณหภูมิต่ำ
แล้วด้วยเอ่อเนื้อในในจะเห็นว่าเนื้อในไม้เนี่ยคือจะเยอะมากค่ะ
เท่าไหร่
อืม
จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผม
ไม่แพงเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ
อืม
แล้วก็ขนมปังที่ทานจะเป็นขนมปังบรีออชที่ที่เชฟคิดขึ้นมาแล้วก็ทานคู่กันแล้วก็จะเข้ากันได้ดี
บริออส
โอ้โห
อืมนิ่มไหมคุณเจิ้ม
ดีมากพี่ก้องผมอยากให้พี่ก้องลอง
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
ถ้าอร่อยมากอะบอกว่าอะไรพี่
อร่อยมาก
อร่อยมากบอกอร่อยมากเฮ้ยนี่อร่อยมากจริงคุณผู้ชมเฮ้ยให้มันอร่อยทุกอย่างเลยอะ
ทานคู่กับอาจารย์
ด้านนี้อะไรคะนี้
อันนั้นข้าวหมกไก่ค่ะเดี๋ยวกำลัง
ข้าวหมกไก่ครับ
อืม
เพิ่งเป็นเมนูใหม่ที่
กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ
ได้ใช่ค่ะทานได้เลยค่ะพี่กอง
ผมขอย้ำให้
ไก่แล้ว
ข้าวหมกไก่นะคะ
หมดไม้นะ
ก็ซูวีมาให้นุ่มๆ
เออข้าวหมกไก่จานนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อือหือ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรฮะ
ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม สอง แปด แปด ศูนย์นะคะหรือว่าไลน์มาก็ได้ค่ะที่แอดกังสดาลอัมพวาค่ะ
อืม อร่อยมากจริง
ไม่มีใครพูดกับเราแล้ว
ไม่แพงนะ
เฮ้ยฮะก็คืออุ้ย
ไม่แพงไม่แพง
ลืมเลยคุณผู้ชมฝากถามมาว่า
ค่ะ
ถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูมีโปรโมชั่นไหมฮะ
อ๋อ มีให้ค่ะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไปที่ร้านก็มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ก้องจองเลยพรุ่งนี้เราไปกันดีกว่า
น่าอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
แล้วมีอะไรครับคุณคุณ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น
อ๋อเป็นเค้กครับ
ใช่ค่ะ เค้กก็คือ
นี่
เนื่องจากว่าลูกค้าเวลาไปร้านแล้วก็อยากจะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน แล้วก็อยากจะมีทานเค้ก
อืม
เราก็เลยทำเป็นเค้กใส่กล่องขึ้นมาเพื่อให้เดินทางสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซื้อกลับง่าย
เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้หนึ่งเอ่อ
ลูกตาลูกตาลนี่
ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มะพร้าว หนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋ออันนี้คือมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ลูกตาลนี่เนี่ย
อ๋อ อันนี้มะพร้าวค่ะมะพร้าวอ่อน
อ๋อมะพร้าว
ทำเป็น
ซึ่ง
อืม
วุ้นครับ
เราทำทุกอย่าง เอ่อ ทุกขั้นตอนเองหมดเลย รวมถึงวุ้นมะพร้าวด้วย
อุ้ย คุณผู้ชมบอกเลย
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ค่ะศูนย์แปดสอง
บอกเบอร์ฮะ
สามหกสาม สองแปดแปดศูนย์ ค่ะ
นะฮะเน้นย้ำอีกรอบนะร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ทางมุ่งหน้าไปทางตลาดน้ำอะนะคะ ข้างๆ เอ่อ ซอยข้างวัดช่องลมค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปร้านร้านเปิดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
ครับผมนะฮะผมบอกเลยนะใครที่ อยากทานครัวซองอร่อยอร่อยแล้วซื้อตุนได้นะที่ดูตื่นเช้ามาติ้งแป๊บเดียวแล้วกินกับกาแฟอร่อยอร่อยนะโอ้
ค่ะ
เนี่ยฉันขอแฮมชีสอีกอันหนึ่ง
โหดีมากเลย พี่ก้องผมว่าพี่ก้องวันนี้พี่ก้องฟินมากจริงนะฮะผมไม่เคยเห็นพี่ก้องชิมยำเลยเยอะขนาดนี้เลย <laughs> อร่อยมากจริงนะไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยจนต้องกราบเลยนะฮะอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขนาดนี้นะครับเรามอบป้ายมงคลนะครับให้
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
กับร้านกัง
ครับ
ขอบคุณ
สดานอัมพวา นี่คุณผู้ชมอร่อยจริงนะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์แปดสอง สามหกสาม สองแปดแปดศูนย์ ค่ะ ถ้าโทรไม่ติดหรือว่าไม่มีคนรับรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีน้องโทรกลับค่ะ
ครับผมนะฮะ
ไลน์แอดเบอร์อะไรไลน์แอดบอกไลน์แอด
ไลน์แอดใช่ไหมคะ ไลน์แอดไลน์มาที่แอดนะคะ กังสดาน ดอท อัมพวา ค่ะ กังสดานจะเป็น G A N S D A L นะคะ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผม
ศูนย์แปดสอง สามหกสาม สองแปดแปดศูนย์ ค่ะ
บอกเลยนะว่าวันนี้ฟินมากจริงนะฮะ
อันนี้ได้ ชิมได้เลยนะคะอร่อยมาก
อันนี้ชิมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเชฟปันและคุณนิ่มมากๆเลย
เออ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะขอบคุณมากครับ
ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ก็แก้มค่ะ
ผมเจิ้นนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาขอพรนะครับนอกจากเรื่องความรักนะฮะวันนี้เราจะขอพรเรื่องรวยเรื่องดังด้วยนั่นเองฮะเพราะว่าตอนนี้ครับเราอยู่ที่วัดราชโอรสสารามราชวรวิหารนั่นเองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัดนี้ครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นไปขอเลยดีกว่าครับ
ค่ะ โอ้ ไปค่ะ
ครับผมครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บริเวณด้านในพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็พระพุทธรูปพระประธานครับท่านก็คือพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรณวัดราชโอรสนั่นเองครับและที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณนะครับฐานพระประธานนะครับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสารีรังคารของรัชกาลที่สามนั่นเองครับซึ่งคนที่มาสักการะนะครับจะมีมิ่งขวัญกำลังใจและเป็นที่รักสืบไปนะครับส่วนเคล็ดลับนะครับในการขอพรง่ายมากพี่กุ๊กแก๊ปครับหากใครที่มานะครับจะมีจุดบริเวณที่
ค่ะ
เรียกว่าทำบุญนะครับมีจะมีธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้และที่สำคัญจะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะแล้วก็เราก็นำแผ่นทองรวมถึงธูปเทียนดอกไม้มาด้านในบริเวณด้านในแล้วมาไหว้ขอพรแต่ว่าที่สำคัญคืออย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับไปที่แผ่นทองด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานนะ
ค่ะ
เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับให้นำแผ่นทองไปใส่ไว้ที่บริเวณเกศด้านหลังนั่นเองครับ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วแผ่นทองอะที่วัดอะดีมากเลยเพราะว่าทางที่วัดจะเอาแผ่นทองเนี่ยแผ่นดวงนี้นะครับไปหล่อพระพุทธรูปนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มากราบไหว้สืบไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงหลังจากที่ไหว้ขอพรความรักเสร็จแล้วพี่ครับ
รู้สึกดีมากค่ะเพราะว่าแบบมีความหวังขึ้นมาทันทีเลยว่าแบบอู้รักนี้จะต้องแบบชื่นบานหวานฉ่ำ
ดีไหม ดูสวยขึ้นนะดูมีเสน่ห์ขึ้น
แต่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอ
ทำไมฮะ
ผู้ชายเดี๋ยวนี้ชอบเงิน
เพราะฉะนั้น
พี่ก๊อฟแก๊ปอยากได้โชคลาภ
โอ้โหทำไมขอเยอะจัง
ผมก็ต้องขอนิดนึงความรักแล้ว
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปขอยอดขายแบบปังๆแบบทะลุเลย
เงินเด็ก ได้เหรอจริงนะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่บริเวณนะครับในพระวิหารของพระนอนนั่นเองครับซึ่งเชื่อกันว่านะครับหากมาขอที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
จะร่ำรวยนะครับการค้าขายทะลุเป้าเลยครับพี่โอแก๊ป
โอ้โหอยากรวยมากค่ะ
แก๊ปลองค่ะดูที่บริเวณนะฮะพระเกศท่านใช่พระเกศของท่านคือทะลุออกไปเลยเห็นไหมทะลุออกเข้าไปในเสาเลยเพราะฉะนั้นคือมีความเชื่อว่าหากใครที่อยากจะมี
พระเกศใช่ไหมคะ ค่ะ เหมือนค้าขายใช่ไหม
เป้าทะลุ
อ่ะยอดทะลุ
ยอดทะลุนี่ฮะต้องมาขอพรที่นี่นั่นเองนะครับแล้วก็เคล็ดลับนะฮะก็คือมาขอพรนะครับที่ได้เลยหากขอพรสำเร็จนะครับก็ให้นำหมอนมาถวายนะครับแล้วก็สวดมนต์อธิษฐานจิตกันที่นี่ได้เลยอันนี้คือคนแชร์บุญนะครับเราเห็นจากจำนวนหมอนนะเราจะ
โอ้โห ค่ะ รีบขอเลยได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
พี่อยากรวยแล้วเจิ้น
สำเร็จในเรื่องของความรักแล้ว
ก็ต้องรวยค่ะ
รักรวย
อ่า
ถ้าสวยนี่ต้องหาไหน
หาหมอ
หลักวัดเดี๋ยวพาไปนะฮะ
เอาไหว้ก่อน
ได้ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ความรักก็แล้วโชคลาภก็แล้ว
เงินทองก็แล้ว
ขาดความปัง
ขาดขาดอะไร ขาดอะไรความปัง
<laughs> ความปังพี่เจิ้น
แน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไป
มีเหรอคะ
คือเราออกจากนี้ปุ๊บ
อ่ะ
พี่จะเป็นคนโด่งคนดัง
ว้าย
คนมีชื่อเสียง
อยากดังไปเลยค่ะเจิ้น
พวกครุงน้ำในย่านนี้คนจะรู้จักพี่หมดเลยนะฮะ
มีสาธุ ด้านหลังของเรานี่เลยค่ะพระสิทธาตุค่ะต้องบอกเลยนะคะความเป็นมาของที่นี่นะคะที่ทำให้ดังจนถึงปัจจุบันก็คือเมื่อก่อนค่ะชาวบ้านนะคะที่แบบเป็นครอบครัวนะคะแถวริมคลองแถวนี้
ครับ
เขาได้มากราบไหว้
ฮะ
นะคะให้เกิดความดัง แล้วทุกวันนี้ก็ดังมาก
จริงเหรอ
จริงอยากรู้ไหมคะตระกูลอะไรนั่นก็คือตระกูลจิราธิวัฒน์ค่ะ
อ๋อ
ดังขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากดังอยากปังเหมือนตระกูลจิราธิวัฒน์เราต้องไหว้พระสิทธาตุค่ะ
ครับ ครับ
ตามมาไหว้เลยค่ะ
ครับ วันนี้เป็นมูแล้วเป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่าทั้งรวยทั้งปังทั้งดังแบบโอ้ยอย่างที่ต้องการเลย
ดีไหม ที่วันนี้ครับนอกจากจะมามูให้ปังนะครับในทุกด้านแล้วนะครับ
ค่ะ
เรายังมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย
อา
นะฮะเพราะว่าบริเวณจุดนี้นะครับเห็นไหมครับว่าคือแท่นพระแท่นที่ประทับรัชเกล้ารัชกาลที่สามนะครับถือว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดประวัติศาสตร์และรวมถึงเป็นอีกหนึ่งจุดมูเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมค่ะไว้พบกันใหม่คราวนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มู